พระโสดาบันประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคมีองค์แปด สารีบุตร ที่มักกล่าวกันว่า โสดาบันโสดาบันดังนี้เป็นอย่างไรเล่า สารีบุตร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านผู้ใดเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคมีองค์แปดนี้อยู่ ผู้เช่นนั้นแหลข้าพระองค์เรียกว่าเป็นพระโสดาบัน ผู้มีชื่ออย่างนี้อย่างนี้มีโคตรอย่างนี้อย่างนี้พระเจ้าข้า สารีบุตร ถูกแล้วถูกแล้ว ผู้ที่ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคมีองค์แปดนี้อยู่ ถึงเราเองก็เรียกผู้เช่นนั้นว่า เป็นพระโสดาบัน ผู้มีชื่ออย่างนี้อย่างนี้ มีโคตรอย่างนี้อย่างนี้